สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจงโผล่คอมเมนต์โหนกระแส แจงภรรยาแจ๊สโผล่คอมเมนต์กลางรายการโหนกระแส ปม บอลโชค จากประเด็นดราม่าไม่รับงานคู่กันอีกสำหรับคู่กรณีบอลเชิญยิ้ม โชครถแห่ หลังจากนั้นมีการชี้แจงคนละมุมทำให้เรื่องราวไม่จบเสียที ฝั่งทางโชคได้ออกมาบอกว่าคิวที่เหลือกับบอลขอยกเลิกทั้งหมดไม่สามารถทนแรงกดดันกับการแสดงบนเวทีได้ ล่าสุดทั้งสองฝ่ายออกมาเปิดใจเคลียร์ถึงเรื่องราวทั้งหมด พร้อมหาทางออกร่วมกันหลังไปออกรายการโหนกระแส โดยทางด้านแจง ปุณณาสา ภรรยาของแจ๊สชวนชื่น เป็นหนึ่งในผู้ติดตามชมรายการโหนกระแสที่บอลกับโชคมาร่วมรายการเพื่อพูดคุยถึงดราม่าที่เกิดขึ้น ได้แคปภาพของทั้งสอง พร้อมคอมเมนต์ใต้ภาพที่มีผู้แสดงความเห็น หนึ่งในนั้นเป็นข้อความของเธอมาลงไว้ในเฟซบุ๊กของตนเอง โดยในส่วนของเธอแจงเขียนแคปชั่นด้านบนบอกว่า ช่วงเวลาชุลมุน ในส่วนของคอมเมนต์มาฝากวงแจ๊สสปุกนิกค่ะ จ้างได้นะคะ ไม่เทแน่นอนค่ะ ทั้งนี้แฟนๆหลายคนที่เห็นข้อความดังกล่าวต่างพากันชอบใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ